หมดตู้เนี่ยผมซื้อเลยพี่
อ้วนล้อเล่นมาเนี่ย
ไม่ล้อมาดิพี่ผมไม่ได้พูดเล่นนะพี่ผมซื้อจริง
ผมเห็นอ้วนไปเหมาหลายคนเนี่ยแต่ไม่คิดว่าจะมาจะมาเหมาเราด้วย
<laughs> มันไม่ได้เหมาองค์ละสองสามร้อยนะพี่ทุกองค์มีต้นทุนอะอย่างนี้องค์เท่าไหร่พี่อย่างนี้น่าจะเป็นหมื่นมั้ง
เป็นหมื่นครับพี่
นี่พิมพ์ลึกปัดเศษทิ้งไปแล้วกันนะเอา สองล้านสองแล้วกัน
พี่ปัดเศษแล้วอ่ะเนี่ยสองล้านสอง
ปัดแล้วเอาสองล้านสองแล้วกัน
พี่ล้านห้าแล้วกันพี่
คือผมผมไม่ได้บวกอ้วนเยอะเลย
เอาให้จริงนะพี่ผม
เอาเอา
แม่งแล้วผมบอกซื้อไปแล้วเนี่ยผมก็กะล้านหนึ่งผมก็ซื้อพี่
ก่อนจะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเช่นเคยนะครับอ้วนพระรามห้านะครับหลายคนเนี่ยอาจจะทราบว่าผมเนี่ยได้ มีการจัดสร้างวัตถุมงคลพระราหูไว้หนึ่งรุ่นใครที่ไม่รู้เนี่ยหลังจากวันนี้ก็คงจะทราบกันแล้วแหละนะครับผมสร้างวัตถุมงคลไว้หนึ่งรุ่นนะครับเป็นพระราหูนะครับปลุกเสกปลายปีนี้นะครับโดยครูบาอริยชาติอริยจิตโตนะครับตอนนี้เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกท่านเนี่ยไปอัปเดตรูปแบบนะครับของพระราหูกันว่าเป็นยังไงเผื่อเพื่อนๆชอบใจติดตามในเพจอ้วนพระรามห้า FC ไว้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อ้วนพระรามห้า FC ในทุกๆช่องทางด้วยไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Live นะครับแล้วก็ TikTok นะครับอ่ะวันนี้เดี๋ยวเราตามไปดูกันไปไปก่อน เอาละครับตอนนี้เราก็ถึง พี่เขาแล้ว จริงๆพี่เขาก็เป็นเซียนพระท่านหนึ่งเหมือนกัน มาถามความคืบหน้าหน่อย พี่โอ้โห
สวัสดี
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับโอ้โห กระโหเต็มกระจุยกระจายเลยโหนี่พระพี่เขาเพียบเลย นี่ดูดิใครเนี่ยสามารถท่าพระจันทร์ โอ้โหฉายาท่าพระจันทร์นี่สุดแล้ว นะครับพี่มาศพี่พี่มาศสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่มาศโอเคก็วันนี้อยู่กับพี่มาศเรียบร้อยนะครับไม่มาคุยเรื่องพระพี่พระเยอะโอ้โหมาอุดหนุนพี่เขาเยอะๆนะ นะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะมาคุยเรื่องแบบ นะครับหลายคนหลายท่านก็คงจะทราบแล้วนะครับเรียกเขาเรียกว่าค่อยๆแย้มมาทีละนิดแล้วนะครับว่าสิ้นปีนี้นะครับผมมีโปรแกรมนะครับสร้าง วัตถุมงคลหนึ่งรุ่นนะครับก็คือพระราหู นะครับพระราหูของ เอ่อผมจัดสร้างนะครับโดย ความเมตตานุเคราะห์นะฮะจากท่านครูบาอริยชาติอริยจิตโตนะครับนี่นะฮะสายสิญจน์นี้ที่หลายๆคนถามหลายๆคลิปถามคุณลองไปดูคอมเมนต์ในทุกๆหลายๆคลิปเลยพี่อ้วนครับมาสายสิญจน์ข้อมือที่ไหนครับนี่แหละครับครูบาอริยชาติอริยจิตโตนะครับวัดแสงแก้วโพธิญาณอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายแล้วสิ้นปีนี้นะครับผมได้รับความเมตตานะครับจากครูบาท่านนะครับ ผมขออนุญาตสร้างนะครับเป็นพระราหูหนึ่งรุ่นนะครับโดยคอนเซปต์ของผมเนี่ยผมจะเอากลิ่นไอของภาคเหนือนะครับคือพระราหูของทางเหนือ ผสมผสานกับภาคกลางนะครับโดยผมให้พี่เนี่ยเขาออกแบบให้เป็นรุ่นพี่ที่เล่นพระท่านหนึ่งนะครับเขาเป็นเซียนพระด้วยแล้วเขาเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะจบมาจาก ศิลปากรคณะจิตรกรรมโดยตรงเลยผมก็เลยให้พี่ แล้วพี่จริงๆเขามีผลงานเยอะมากนะแต่ว่าไม่รู้ว่าพี่เขาจะเปิดตัวหรือเปล่าว่างานไหนของเขาเพราะว่าศิลปินพี่นึกออกไหมอารมณ์ศิลปินมันก็จะ มันก็อาจจะบางคนก็อาจจะไลฟ์สไตล์แบบนึงอีกคนก็ไลฟ์สไตล์แบบนึงเดี๋ยวเราไปรู้จักพี่เขาก่อนดีกว่าแล้วก็ไปขอดูแบบพร้อมๆกันนะครับพี่ มานี่พี่มาศเรานี่ตัวจริงเลยคนนี้ ดิ้นได้เลยเดินได้เลยคนนี้ปกติพี่ประจำการอยู่ที่ไหนเนี่ยพี่มีแผงพระที่ไหนบ้าง
มีที่ที่เดียว
ที่ เอส ซี Plaza ที่เดียวเลย
ใช่ครับ
แต่อย่างเรารู้จักกันอยู่แล้วเราก็เดินสายก็ซื้อ คือผมว่าพี่เขาซื้อขายกันเป็นปกติอยู่แล้วนะพี่นะวันนี้ผมมาตามเรื่องก่อน นะครับเพราะว่า อันนี้ในความเข้าใจผมผมไม่เข้าใจถึงศิลปะลึกซึ้งเท่าพี่เขาแต่ในมุมมองผมเนี่ยคือถ้าภาษาชาวบ้านพี่เขาติด คืออ้วนมึงเร่งกูกูไม่ทำกูอารมณ์กูดีๆกูค่อยๆออกแบบนู่นนี่นั่นออกมามันถึงจะออกมาเป็นชิ้นงานแล้ววันนี้ก็ถือว่าหลายเดือนนะพี่นะ
ใช่ใช่
สามสี่ห้าเดือนเหมือนกันนะ พี่โทรมาบอกอ้วนรูปแบบเสร็จแล้ว
ครับ
คือคืออย่างนี้รูปแบบเนี่ยเบื้องต้นเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเสร็จแล้วแต่ว่าวันนี้มันตกผลึกจนสุดท้ายแล้วเราก็เลยมามามาขอดูแบบพี่เขาว่าวันนี้เห็นพี่เขาปริ้นมาให้ผมไหมหรือเป็นรูปแบบไหนอ่ะพี่ขอดูหน่อยเห็นมาเดี๋ยวให้กล้องดูแบบนิดนึง
อ่า เรามีการแก้แบบมาหลายครั้งอ้วนเพราะว่าอย่างอ้วนบอกชอบแบบทางเหนือผสมภาคกลางแต่ผมเนี่ยอยากได้แบบ
อ่า ใช่ ใช่
modern ผสมผสมด้วยไงมันจะได้
แต่สุดท้ายตกผลึกผมโคตรชอบเลยนะ
ใช่ใช่มันจะได้แบบ
เดี๋ยวมาดูก่อนแบบแรกที่เราคุยกันคือ
จะได้แบบไม่เหมือนใครอะไรเงี้ย
แบบแรกเลยนี่ อันแรกเลยคืออันไหนนะพี่นี่นะ
แรกเลยใช่ครับแรกเลย
นี่คืออันนี้โอ้โหนี่พี่ ผมต้องบอกก่อนผมมีโจทย์ไปให้พี่เขา
ใช่
ผมบอกว่าพี่ผมอยากได้เป็นรูปหยดน้ำ
ต้องการแบบ อืมอืม
ผสมภาคเหนือ
อืม
แล้วก็มีศิลปะภาคกลางแล้วก็ modern ด้วย
ภาคภาค ภาคกลาง ใช่ใช่ใช่
พี่เขาบอกโอ้โหมึงเอา
โจทย์มันยากเหมือนกันนะ
มึงเอาอะไรมาให้กูเนี่ยอะไรเงี้ยพี่ก็เลยออกแบบแบบนี้จริงๆผมก็ชอบนะ
<laughs> ใช่
ผมชอบความเป็นสมัยใหม่อันนี้คือความเข้าใจของผม
อ่า ก็คือ
เดี๋ยวให้พี่เขามาอธิบายศิลปะอีกที
อันนี้ก็คือสื่อเหมือนแบบเอ่อเลขแปดใช่
เลขแปด อ่าเลขเพราะราหูนี่คือเลขแปด infinity
Infinity ใช่ครับ
นะครับอันเนี้ยคือคือคือร่วมสมัย
แล้วก็เป็นอ่าเป็นกนกกนกร่วมสมัย
modern กนกร่วมสมัย
ใช่ครับใช่ครับ
นี่ใบหน้าก็ใบใบหน้าอย่างนี้ถือว่าเป็นอารมณ์ของภาคกลางนะ
อ่าใช่ใช่ครับ
นะแต่แขนนี่
อ่าใช่ครับ
เขาเรียกว่าเขาเรียก
ครับ
anatomy ของเนี่ยมันนะพี่
ครับ
ก็คือ โอเคแล้วแต่ผมมองว่ายังไม่ทรงพลังงาน
ใช่
พี่ก็เลยต้องแก้ใหม่
ควรก็เลยสับแก้แบบ
แบบที่สองเป็นยังไงบ้างพี่
ต้องการแบบ
ผมอยากได้เสมา
เสมาใช่ใช่
เพราะว่าเสมามันยังคงความเป็นภาคกลาง
ภาคกลางเต็มที่เลยใช่
เสมาก็คือราหูหลวงพ่อน้อย
ใช่ครับ
พระราหูหลวงพ่อน้อยเห็นไหมจะเห็นว่าเป็นเสมา
ใช่ครับ
แล้วเราก็เอานี้
หยดน้ำเข้ามาใส่
หยดน้ำเข้าไปใส่
ใช่ครับ
นะครับรูปแบบก็จะประมาณนี้พี่โอ้โหเขาเรียกว่า anatomy นะ
ใช่ฮะเราเพิ่มเพราะอ้วนบอกผมว่าให้เพิ่มพวกกล้ามเนื้อเข้าไปอะไร
แขนเขินเนี่ยล่ำ อ่าแล้วก็ตรงนี้ยังอยู่เลขแปด
ยังอยู่แล้วก็
เลขแปดเนี่ยคือนอกเหนือจาก infinity แล้วเนี่ยยังเป็นเลขของพระราหูนะ
เอาเหรอฮะ
เลขพระราหูคือเลขแปดนะ
อ๋ออืม
นะครับส่วนเดี๋ยวตรงนี้เราถ้าพระจันทร์ก็ใส่สีทอง
ได้หมด แล้วแต่อ้วนเลย
พระอาทิตย์ก็ใส่สีเหลืองเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปใส่รายละเอียดเอง
ใช่ครับ แล้วตัวลายกระหนกเนี่ยดูสังเกตผมจะไม่ได้เขียนลายไทยขึ้นมาเลยมันผมจะใช้โครงสร้างของเขาแต่ว่าถูกปรับไปเป็นประยุกต์เป็นไทยประยุกต์
นะครับ นะฮะ
ครับ
โอ้โหนี่สุดยอดเลยนะพี่แล้วผมจะบอกให้นะยังไม่เหมือนใคร
ครับ ครับ
แล้วผมก็ไม่ค่อยอยากจะเผยไอเดียได้ไหมพี่หรือหรือก็บอกให้เพื่อนๆรู้นะ
ได้ได้ได้เลยได้เลยได้เลยครับ
นี่นี่พี่อันนี้นะครับไม่มีใครรู้นะกล้องเข้ามาดู
อืม
แล้วผมยังไม่เคยเห็นใครทำนะ
อืม
คุณเคยเห็นแต่พระเหนือพรหมใช่ไหม
ใช่ใช่อันนี้เป็นพระนอน
นี่นี่พระนอนพระปางสายญาติเนี่ยนะครับเป็นปาง คนประจำเกิดวันอังคารซึ่งถ้าเรื่องราวโหราศาสตร์มันมีลึกกว่านั้นอีกเพราะว่าวันเขาก็บอกวันอังคารคือวันของพระราหูแต่พระปางสายญาติเนี่ยคือนอกเหนือจากเป็นพระประจำวันเกิดวันอังคารแล้วเนี่ยยังเป็นพระที่เขาเรียกว่า
อืม อืม
เป็นปางเทศนาอสุนินทราหู
อืม
อยู่ด้วยผมก็เลยเอาใส่เข้าไปในนี้ด้วย
อืมอืมครับ
โอ้โหส่วนรูปแบบข้างหลังก็จะเป็นยันอันนี้คือเราพามา อัปเดตพามาเผยเพราะหลายๆคนรู้แต่ยังไม่รู้เลยเป็นยังไง
ครับ
นะครับตอนนี้ได้รู้แล้วอันนี้คือรูปแบบที่เราสรุปมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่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 ครับใช่ครับ
ก็อดใจรอกันนิดนึงนะจ๊ะนะครับอดใจรอกันนิดนึง สิ้นปีนี้เจอกันแน่ นะครับอ่าส่วนวันไหนเดี๋ยวบอกผมมีอยู่แล้วแต่เดี๋ยวบอกวันนะครับแต่สิ้นปีนี้ก่อนเดือนธันวาเจอกันแน่นอนนะครับ ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วเนี้ยเป็นวัตถุมงคลที่ผมสร้างตอนที่เริ่มมีชื่อเสียงแล้วแล้วกันนะก่อนหน้านี้ผมสร้างถวายวัดสร้างแบบไม่ดังสร้างแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่วันเนี้ยเราก็ไม่ได้คนดังหรอกแต่คิดว่าคนเริ่มจะรู้จักเราพอสมควรแล้วแหละนะครับเชื่อว่าคนเชื่อมั่นนะครับ หรือ รู้จักในตัวตนของเราเพิ่มมากขึ้นนะครับวันหนึ่งเนี่ยผมก็เลยอธิษฐานว่าถ้าผมมีบุญวาสนามีจังหวะโอกาสได้สร้างเนี่ยผมอยากจะสร้างวัตถุมงคลสักรุ่นหนึ่งแล้วจังหวะโอกาสทุกๆอย่างเนี่ย มันแมทให้ผมจะต้องสร้างพระราหูด้วยแล้วผมจะไม่สร้างอย่างอื่นด้วยพระปิดตาผมก็เคยสร้างแล้วผมก็ไม่สร้างขุนผงขุนแผนแต่ก่อนผมสร้างและผมไม่เคยสร้างพระเลย
อืมอืม
ผมเก็บรวบรวมตบะเดชะบารมีมารอพี่มาศออกแบบ <laughs> องค์นี้ให้แล้วผมจะสร้างราหูแล้วผมจะสร้างรุ่นเดียวแล้วผมจะทำให้ดี และก็จะทำให้ดังนะครับส่วนจะเป็นยังไงมันเป็นเรื่องของอนาคตครับถ้าเกิดใครสนใจก็รอติดตามกันนะครับพี่แล้วค่าออกบงออกแบบยังไงบ้างอะ
อืม อืม คือปกติแล้วเนี่ยแม่งผมไม่
คือเดี๋ยวต้องถามก่อนพี่รับงานไหมเนี่ยไม่ได้รับงานใครเลยนะ
ไม่รับเลยคือ
เดี๋ยวเกิดเทปนี้ออกไปเฮ้ยผมต้องการพี่มาออกแบบไม่มีไม่เอานะบอกก่อน
ไม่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  คืองี้คืองี้ผมจบมาเนี่ยผมแม่งไม่ได้ทำงานเลยนอกทำงานศิลปะส่วนตัว
อ่า
แล้วก็ไม่รับงานอะไรเลยไม่ได้ทำเลยไม่ขายไม่ได้ทั้งสิ้นยิบ
คือพี่ไม่ได้ทำขายไม่ได้รับงาน ถ้ามีคนมาพี่สามล้านเขียนนั่นนี้ให้ผม
มันไม่มีเวลาจริงแต่อันนี้คือมันเป็นอ้วนไงผมแม่ง
อ่า โอ้โห
อันนี้แบบพี่น้องเลยอ่ะ
เออ
น้ำตาจะไหล
คือมันเป็นอ้วนแล้วผมก็ปฏิเสธไม่ได้อยู่แล้วไง แล้วและตอนแรกอ้วนบอกว่าจะไม่เร่งแต่สุดท้ายอ้วนก็เร่งไปเร่งมา
โอ้เดี๋ยวไม่ทันขึ้นมาทำไงอะพี่โอ้โห
เพราะผมไม่ผมไม่ค้าขายมาเป็นหลายเดือนอะปั้มมันนี้อยู่อะไรเงี้ย มันเรามันรู้จะตียังไงอ้วนไม่เป็นไรหรอกพี่เราพี่น้องกัน
พี่พูดซะ แล้วพี่น้องกันแล้วยังไง
ทำฟรีไม่เป็นไรหรอกให้อ้วนอุดหนุนอุดหนุนพาพี่ทั้งองค์สององค์พอแล้ว
โอ้โหงานแต่งอีกแล้ว เฮ้ยพี่มีกี่องค์เดี๋ยวหนึ่งสองสาม พี่
แต่พระมันย่อยๆมันจะมันจะสไตล์อ้วนเหรอ
เออย่อยก็ซื้อตามย่อยดิพี่สามร้อยห้าร้อยก็เหมาไปดิ เอาโอ้ล้อโอ้ล้อ นี่ เราจะซื้อยังไงวะเนี่ยผมจะเริ่มเข้าไปซื้อยังไง คือแต่ย่อยของพี่เขาไม่ได้แบบย่อยแบบสองสามร้อยนะพี่องค์หนึ่งเนี่ยหมื่นกว่าบาทห้าพันแปดพัน
เออมีแค่เออหลักหมื่นใช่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 
ขอดูทีละถาดได้ไหมพี่
ทานอะไรก่อนนะอ้วน
เอาแล้วแต่พี่เลยแต่ถาดนี้แล้วเนี่ยเลี่ยมทองเยอะๆดิ คือพี่เขาไม่เอาตังค์เราพี่และศิลปะของพี่เนี่ยแปลงเป็นเงินได้ไหมตีค่าเป็นมูลค่าเงินได้ไหม
คือเงี้ยผมคนทำศิลปะใช่ไหมมันเหมือน มันเหมือนงานออกมาเหมือนมันเหมือนลูกเราอะคุณขายลูกคุณได้ปะล่ะ
อ่า อืมนี่อันนี้อย่าดราม่าผมนะเพราะผมไม่ได้ผมไม่ได้อินศิลปะเท่าพี่เขาบางทีคำพูดผมอาจจะเฮ้ยอ้วนทำไมมึงไปถามเขาแล้วอันนี้ผมถามแบบในมุมมองไม่รู้และคำถามนี้ผมก็ไม่กล้าถามใครนอกจากพี่เขาเพราะว่าเราสนิทกันเพราะบางทีคำถามนี้อาจไปที่แม่งไอ้อ้วนแม่งโดนพับไปแล้ว
เราซีกัน
อันนี้ผมพี่ไม่โกรธผมแล้วผมไม่รู้ศิลปะแสดงว่าคนที่รักศิลปะจริงๆเนี่ยมันไม่มีมูลค่าจริง
ครับครับ ใช่ครับเพราะทำด้วยใจอ่ะ
ๆถ้างั้นแล้วเนี่ยพี่ถ้าศิลปะพี่ไม่มีมูลค่าไม่มีราคาที่ประเมินได้ พระผมก็ประเมินไม่ได้เหมือนกันพี่ เอาอย่างนี้พี่หมดตู้เนี่ยผมซื้อเลยพี่
อ้วนล้อเล่นมาเนี่ย
ไม่ล้อมาดิพี่ก็ศิลปะพี่ประเมินไม่ได้พระผมก็ประเมินไม่ได้เหมือนกัน
ผมไม่เคยไม่ไม่เคยจดราคาไม่รู้
เฮ้ยพี่ผม ผมไม่ได้พูดเล่นนะพี่ผมซื้อจริงพี่หมดยัง
หมดแล้วมีแค่เนี้ย จริงเหรออ้วนจริงเหรอจริงเหรอวะ
เฮ้ยพี่ผมซื้อจริงมาดิ ให้รู้จักกันไปทีนะพี่
นี้อะไรแบบ
เออมาผมอุดหนุนพี่ขายขาดทุนก็ไม่เป็นไรหรอก
ทีละฐานเลยถ้างั้นนะฐานนี้เท่าไหร่
เออพี่จะได้ไป
ทำหมดนี่เลยวะผมคำนวณยาวเลยวะ
แล้วพี่จะคำนวณยังไงเอาพี่ก็คำนวณดูดิ
ไอ้เต้ช่วยหน่อยวะแม่งเออ
เฮ้ย นี่ เฮ้ยพี่อันนี้ผมไม่ได้ไม่ไม่ไม่ผมไม่ได้เตรียมกันนะ คืออย่างนี้ผมไม่ได้เตรียมกันนะพี่นะผมก็มาซื้อของผมปกติอยู่แล้ว แต่ผมยังไม่รู้เลยพี่เขาจะเอาผมเท่าไหร่ถ้าเกิดเกินสองเกินสามล้านผมยอมนะเดี๋ยวพี่ลองคำนวณดูคืออย่างนี้ เอ่อผมจะบอกว่าผมมาซื้อขายพระกันอย่างเงี้ยประจำอยู่แล้วแต่ผมมาไม่ได้ออกสื่อให้คุณดูสื่อที่ที่คุณได้เห็นกันเนี่ยคุณก็ได้เห็นว่าคอนเทนต์ต่างๆที่ผมไปเดินซื้อพระไปเดินเช่าพระนะครับออกแผงพระออกสนามพระต่างๆผมจะเคยบอกในไลฟ์สดในไลฟ์สดในเพจนะว่าเฮ้ยพี่ผมซื้อขายกันทีนึงเนี่ยเป็นสิบล้านยี่สิบล้านสามสิบล้านนะแต่ผมอะไม่ได้นำเสนอตีแผ่ไปเพราะว่า ผมคำนวณดูแล้วเนี่ยคนชอบเราชอบความเป็นตัวตนของเราที่เป็นเซียนพระออกไปซื้อสนามพระมากกว่าคนไม่ได้ชอบเราว่าโหมึงจะซื้อกันห้าล้านสิบล้านไอ้เหี้ยมึงก็อวยกันเองนี่มึงก็พวกกันเองมึงก็จัดฉากกันเองได้แต่บรรยากาศตรงเนี้ยผมซื้อกันจริงนะ แล้วผมซื้อหมดเลยด้วย คือผมกินใจตรงคำว่าศิลปะผมประเมินค่าไม่ได้ ถ้าพี่เขากลั่นกรองศิลปะ ออกแบบมาให้เราแล้วเนี่ยมันตีตีเป็นมูลค่าเงินไม่ได้ฉะนั้นแล้วพระเครื่องต่างๆเนี่ย ผมก็ซื้อโดยที่ตีมูลค่าไม่ได้เหมือนกันไม่มีมูลค่าผมซื้อเขาเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่เขาขานมาเท่าไหร่ผมขอต่อนิดนึง <laughs> เดี๋ยวพี่เขาขานมาเท่าไหร่ผมซื้อเลยไม่ต้องต่อโอ้พี่อย่าไปอย่าแพงนะอย่าแพงนะนี่นี่เอา พี่อย่างนี้ผมซื้อเหมาเนี่ยมันไม่ได้เหมาองค์ละสองสามร้อยนะพี่ทุกองค์มีต้นทุนอะอย่างนี้องค์เท่าไหร่พี่อย่างนี้น่าจะเป็นหมื่นมั้ง
เป็นหมื่นครับพี่
นี่พิมพ์ลึกนี่พิมพ์ลึกนะ
เนี่ยพี่เดี๋ยวดูก่อน
อันนี้เป็นร้อยปีพิมพ์ลึก
โอ้ยนี่พิมพ์ลึกโอ้โหแล้วสวยด้วยเว้ยตายังอยู่ไหมพี่
อยู่
โอ้โห
อยู่ชัด
นี่อย่างนี้อย่างนี้อย่างน้อยก็ต้องมีหมื่นบวกลบอะนะ
ใช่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 อ้วน
หมื่นบวกลบนะถ้าเกิดพิมพ์ธรรมดาไม่ลึกมันจะ
ก็ประมาณหกเจ็ดพัน
หกเจ็ดพัน
ครับ
เนี่ยพี่ดูก่อน ผมยังไม่รู้เลยนะว่าทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ยหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค
หลวงพ่อพรหมใช่ องค์เป็นหมื่นนะ
อย่างนี้เป็นหมื่นย่อยของพี่เขาก็จริงนี่หลวงพ่อไพฑูรย์วัดโพนิมิตร
แต่ส่วนใหญ่ถ้าย่อจากผมเลือกคัดพาเกจแบบสวยๆนะ
ใช่ใช่แต่หลวงพ่อพ่วงวัดกกเนี่ยพี่ใช่ไหม
ครับ
นี่หลวงพ่อขำ
หลวงพ่อขำ
วัด วัดวัดแก้วนี่เจ้าคุณโพวัดชัยพฤกษ์
อ่าใช่
นี่ย่อยนี่มีราคามีมีราคานี่นี่นี่หลวงพ่อบทน้อย
ครับ
เราก็ชวนพี่เขาป่วนปันไปก็จะได้สลับเลขกัน
ตอนนี้คุณเริ่มงงแล้วเนี่ย เดี๋ยวก่อน
พี่ต้องค่อยๆตีคำนวณเป็นถาด
โอเคโอเคโอเค
เพราะว่าถาดถาดนี้พี่มาศกดทีแรกก็ล้านสองแล้วพี่อ้วน
เฮ้ย เฮ้ยโทรเลิกเลิกเฮ้ยกลับมา โอ้จบจบข่าวจบข่าวพี่ถ้ารับเครื่องคิดเลขเกินก็ยกไม่พอแล้วนะพี่เอาค่าเขียนมาออกแบบมา ไอ้ไม่ได้เราพูดแล้ว ค่าก็อย่างที่บอกอะ
ไม่ผมเห็นผมเห็นอ้วนไปเหมาหลายคนเนี่ยแต่ไม่คิดว่าจะมาจะมาเหมาเราด้วย
ค่า พี่นี่เอางี้คิดง่ายๆพี่พี่มีรายได้เดือนเท่าไหร่ อ่ะถามพี่เขาก่อนเลย
ไม่ไม่เคยนับอะ
เฉลี่ยแล้วหนึ่งแสนบาทได้ไหม
เกิน
น่าจะพอมีน่าจะเกินแล้วกันอ่ะตัวเลขกลมๆไปสองแสน
ใช่ใช่ โอเค
อ่ะถ้าพี่เขาออกแบบให้ผมห้าเดือนเนี่ยล้านนะรายได้เขา เขาก็อาจจะมีแอบขายบ้างมีขายบ้างนิดๆหน่อยแต่เขาต้องเอาเวลาไปออกแบบให้เราอะ แล้วอย่างที่บอกนะพี่เร่งไม่ได้แต่สุดท้ายก็โดนผมเร่ง <laughs> แต่ก็สวยอยู่
ไม่อ้วนคนละเอียดด้วยไงอ้วนเน้นอ้วนบอกว่าอ้วนแบบตั้งใจมากผมก็ผมก็ทำให้เต็มที่อ่ะ
อ่า
กูว่าเดี๋ยวพี่เขาคิดผิด
เออเขาคุยชวนเขาคุยดิฮะ
เดี๋ยวกันนะ อะไรสิบสองล้านเฮ้ยไม่ใช่นี่หว่า
เออเออ เฮ้ย พี่แล้วผมอันนี้พี่หมดแล้วเนี่ย
หมดแล้วหมดแล้ว
เดี๋ยวนี่ถ้าเกิดถ้าเกิดเห็นว่าพี่มีอีกแสดงว่าพี่ไปซื้อมาใหม่
ถูกต้อง มันอาชีพเรานะ
เอามา เออมาซื้อให้รู้จักกันไปทีดิพี่เอางี้ถ้าพี่ไม่เชื่อผมพี่ไปดูในไลฟ์อ้วนพระรามห้า FC เห็นทุกองค์ในนี้ดูได้เลยขายอยู่แล้ว คือตอนนี้ผมไม่ได้มุ่งเป้าว่าพุ่งเป้าว่าผมจะซื้อไปหนึ่งผมยังไม่ทราบราคาสองผมยังไม่รู้ว่าผมจะซื้อไปจะมีกำไรหรือขาดทุนที่แน่ๆเลยเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยพระแท้แน่นอนเพราะเรารู้มือกันอยู่เดี๋ยวระหว่างพี่เขาเขาคิดคำนวณตัวเลขเพราะว่าเราซื้อเหมาเนี่ยทุกองค์มีทุนนะพี่ถูกต้องไหมองค์นี้พันห้าสามพันสองพันทุกองค์มีทุนผมไม่ได้เหมาแบบพี่หมดนี่ห้าร้อยสามหมื่นห้าหมื่นแปดพันแปดหมื่นไม่ใช่อย่างนั้นนะพี่เขาก็กำลังคำนวณทีละองค์แล้วผมก็ซื้อหมดเลยระหว่างที่พี่เขาคำนวณเนี่ยนะ เดี๋ยวผมจะ
ขอดูหน่อยเช็ค
present ให้ดูก่อน เพราะผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนี่หลวงพ่อพิงค์วัดบางประกอบพ่อพิงค์พิมพ์งบน้ำอ้อยนะเนื้อดิน นี่ นี่พ่อพวงวัดกก นี่นางขวักวัดมะลึกนี่
ใช่ครับพี่
สองสี่หกศูนย์นะนี่หลวงพ่อ หลวงพ่อบทน้อยแปดกว่านี่กำแพงลิ้นเป็ดหลวงพ่อพันพิมพ์ไหลยกอ่าเป็น
ไหลยก นิยมไหมพี่
นิยมสุดของหลวงพ่อพันจะบอกให้ว่าหลวงพ่อพันเนี่ยเป็นพระที่น่าใช้นะเพราะว่าเขาร่วมเอามวลสารของสมเด็จเนี่ย แทบจะมากดเลยนะ
อืม
นะครับอันนี้ก็หลวงปู่นาคหลวงปู่หิน นี่โถโหได้ก่อนเป็นหมื่น นี่วัดวัดเงินคลองเตย เอาไว้ดูบางขุนพรหมได้ นี่สังฆจายวัดปราสาท นี่หลวงปู่ภูอ่ะหรือพระครูสังอ่าพระครูสังนี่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  สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ครับเจ้าคุณโพชัยพฤกษ์เนี่ยผมมีเป็นร้อยเม็ดเลย ซื้อไปก็หยอดกระป๋องไว้อ่านี่พ่อยุ้ยบางกะปิ พระเขามีชื่อหมดทุกองค์อ่ะเนี่ยพี่ นี่หลวงปู่หลิว นี่หลวงพ่อเอมวัดคลองโป่งเนี่ยสุโขทัย
หืมเก่าเชียว
นี่หกกว่าเจ็ดกว่านี่ นี่หลวงพ่อเกิดวัดทับหลวงใช่ไหม ที่นครปฐม โอ้โหนี่หลวงพ่อนี่เหมือนนี่หลวงพ่อพัดวัดบึงทองหลาง
วัดบึงทองหลาง
กรุงเทพนี่แปดกว่านะ นี่หมดเลยนี่ โอ้โหระหว่างให้พี่เขาคำนวณนี่หลวงพ่อเสียบวัดเกาะ ใช่ไหม หลวงพ่อเสียบใช่ไหมพี่
อืมใช่ครับ
นี่หลวงพ่อเสียบวัดนี่หลวงพ่อเสงวัดแหลมทรายนี่ปู่ทองราชโยธาเนี่ย
อ่าใช่ครับ
นี่ปู่ทองราชโยธา โอ้โห คนรู้พระเยอะเนี่ยได้เปรียบนะศึกษาพระเยอะได้เปรียบเราไปเนี่ยเราซื้อได้ทุกที่เลย ถ้าผมเล่นพระจังหวัดนนท์อย่างเดียวนะอ้าวนี่หลวงพ่อเสียบวัดอะไรวะเนี่ยเล่นกันเท่าไหร่วะกูไม่รู้เรื่องเลย เกิดผมไปเชียงใหม่ไปเจอหลวงพ่อเสียบวัดบ้านเกาะองค์หนึ่งเขาตีผมสามร้อยโอ้โหขนมกวบพระพระองค์เจ็ดแปดพันหมื่นเราก็ซื้อได้แต่ถ้าผมศึกษาแต่พระหน้าเดียวเล่นหลวงพ่อองค์เดียวเดียวๆเลยผมก็ต้องไปหาองค์หลวงพ่อองค์นั้นๆอย่างเดียวถ้าผมไม่เจอสายที่ผมเล่นผมก็จะต้องกลับบ้านมือเปล่าแต่ก่อนพวกนี้ไม่มีราคาเนี่ยพี่พันกว่าบาทสองพันเดี๋ยวนี้ก็เจ็ดแปดพันหกเจ็ดพันเนี่ยเมื่อก่อนเป็นร้อยร้อยกว่าบาทสองสามร้อยเนี่ยเพราะเส่งแหลมทรายนี่รุ่นสอง นี่รุ่นสองรุ่นแรกเป็นหมื่นหลายหมื่นรุ่นสองก็น่าจะหกเจ็ดพันแล้วมั้ง แล้วก็ นี่หลวงพ่อต่วนวัดละหาร หลวงพ่อต่วน นนทบุรี นี่สมมุติผมไปไปที่นครศรีธรรมราชไปเจออ๋อพี่เหรียญลอกเก่าไม่ทราบที่ครับเสร็จเราเรารู้พระ
เสร็จเรา
เสร็จเรากวบ นี่พระเจ้าคุณเจ้าคุณศรีนี่พี่ ใช่ไหม
ใช่ครับอ้วน
พระประจำวัน
<laughs> วัดจุด
โหอย่างนี้น่าใช้นะพี่นะ
อืมคุ้มค่า
นี่ present นี่หลวงปู่โต๊ะเสกสองสองอ่านี่นี่หลวงพ่อน้อย
ใช่ อันนี้โทษอยู่นี่
วัดธรรมศาลา
อืม
หมดเลยนี่ เจ็ดกว่าป่ะพี่แปดกว่าเก้ากว่าประมาณนั้นนะประมาณนั้นนะนี่นี่ปู่ผล
แปดกว่าแปดกว่า
ปู่ผลวัดหนัง นี่
เฮ้ยพระพี่
เจ้านี่นี่พระแท้ๆดูง่ายๆนั้นเลยนี่ วัด
นครปฐมใช่
นครปฐมไงองค์พระปฐมเจดีย์นี่อย่างเงี้ยน่าแพงนะพี่นะ
อืม
น่าจะเป็นหลายๆหมื่นมานานแล้วนะเพราะเกิดพันธุวงศ์ใช่ไหม
พอเกิดใช่ เก่ามากนะหกหกกว่าใช่
หกกว่าโอ้โหนี่ยัง นี่พี่ดูเผินๆนี่โรงงานเดียวกันกับนี่เลยเนี่ย
<laughs>
เบ้าแตกวัดหนังนะแต่จริงๆนี่จะเป็น
เออใช่ใช่
นู่นมั้งปทุมป่ะพี่ พ่อพายวัดมะขามป่ะ
โอ้ อ้วนมีความรู้เยอะว่ะ
เฮ้ยโหเราเดามั่วไว้เว้ยถูกเว้ย
พี่อ้วนแม่น
แม่งมั่วถูกด้วยเว้ยฮะ
แม่นแม่นแม่น
<laughs>
นี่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 สังฆราชแพรเสร็จ
อืม
นี่ เขาเรียกว่าอะไรนะฤาษีเบิกไพ
ฤาษี
อ่าเบิกภัย
ฤาษี
แปดห้าวัดวัดสุทัศน์
วัด วัดสุทัศน์ อ๋อ
สังฆราชแพรเจ้าคุณศรีสนเสก ความรู้ท่วมหัวนะพี่นะ
เอาตัวรอดดิ
เอาตัวเออโอ้ยนี่นี่นี่อุ้ยนี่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 
<laughs> เจ็ดเจ็ดสอง
ปู่โต๊ะเจ็ดสอง โอ้โหอย่างนี้นี่เมื่อก่อนองค์เป็นร้อย
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมพี่เดี๋ยวนี้องค์มันหลายพันแล้วเป็นหมื่นแล้วบางองค์
ใช่ใช่ใช่
นี่หลวงปู่ทูบวัดแคนางเลิ้งใช่ไหมพี่
ที่มีหายากปู่ทวด
อ๋อเหรอ
มีปู่ทวดจากปู่ทวด
หลวงปู่ทูบนี่อาจารย์นี่ไงมิตรชัยบัญชาอ๋อนี่ไงยันยันหลัง
อ๋อ
โหนี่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 เท่ว่ะพี่
อย่าไปพัดอย่าไปพัด
หลวงปู่ทองราชโยธานี่เนื้อมันจะออกเป็นอะไรอะไม่ละสิทธิ์สำริดเลยนะพี่
โอ้ออกดำๆหน่อยสำลิดนะ
โอ้โหแต่นี่เท่กว่าไม่ present ไม่ได้ครับนนทบุรีบ้านฉัน
<laughs>
หลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังพี่นี่ นี่หลังอุในพิมพ์ใหญ่ นี้กิ่งวัดตึกนะวัดวัดชนะชัยชนะสงครามนะเขาเรียกกิ่งบดินทร์นะนะ
ใช่ ใช่กิ่งดิ อ่าใช่ใช่ใช่
ปีศูนย์กว่านี่ศูนย์กว่านี่ดิผมไม่มีความรู้แต่เคยเห็นเยอะ นี่พระแก้ววัดโปรดเกตนนทบุรีเนี่ยข้างวัดสะพานสูง
อืม
นี่น่าจะยุครอหนึ่งนะพี่
ใช่ใช่
ยุทธยาตอนปลายอะไรเงี้ยนะ
ใช่ใช่ครับ
แต่อันเนี้ยดิพี่เขาเล่นกันยังไงไม่รู้ราคา
เจ้าคุณเจียวัดโพครับ
มันแล้วราคาไง
เจ้าคุณเจียก็องค์หนึ่ง
อย่างนี้รุ่นไหนอะพี่
ประมาณห้าหกพันครับ
โอ้ยกูสงสัยกูต้องโดน หลายแสนแล้วล่ะ
<laughs> นี่ตัวเลขที่ออกไอ้ผมก็ไม่เคยคิดแล้วว่าว่าผมจะทุนจะทุนจะจมเยอะขนาดนี้
ฮะ นี่เดี๋ยว โอ้โห พูดเดี๋ยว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 พูดว่าทุนกูไม่จมเยอะขนาดนี้แสดงว่าต้องสะดุ้งสะดุ้งกัน
เลขที่ออก จะลงอ้วน อ้วน อ้วนเอาแน่หมดนี่
ขอถ้าได้เสียผมซื้อ ถ้าในใจผมนะ
ผมผมผม
ล้านหนึ่งผมซื้อเลยพี่มา
เออ
ไม่พอมั้ง
ฮะ
ไม่พอ
จริงเหรอพี่
นี่ผมคำนวณแล้วเอา
เฮ้ยเอาเอาให้จริงนะพี่ผม
เอาเอา
แม่งแล้วผมบอกซื้อไปแล้วเนี่ยผมก็กะล้านหนึ่งผมก็ซื้อพี่
ผมเมื่อกี้กดเครื่องคิดเลขแล้วเดี๋ยวปัดเศษทิ้งไปแล้วกันนะเอา สองล้านสองแล้วกัน
พูดไม่เป็นเลย เดี๋ยว พี่ปัดเศษแล้วอ่ะเนี่ยสองล้านสอง
ปัดแล้วเอาสองล้านสองแล้วกัน
ในใจผมมาเรียนตามตรงเลยนะพี่คือเมื่อกี้เนี่ยทีมงานตัดต่อเนี่ยมันอาจจะมองแค่แป๊บเดียวแต่เมื่อกี้นี่เราใช้เวลากันเกือบชั่วโมงนะ เนี่ยมาคำนวณเพราะผมก็คำนวณพี่เขาก็คำนวณ
อืมอืม
ผมก็ประเมินอ่ะอย่างสมมติองค์เนี้ยผมประเมิน สี่พัน พี่เขาประเมิน เก้าพัน หมื่นหนึ่งอย่างเงี้ยมันก็ต่างคนก็ต่างประเมินนึกออกไหมพี่เขาก็มีราคาเขาผมก็มีราคาผม คือภาพที่มันตัดออกไปแค่ยี่สิบกว่านาทีที่คุณเห็นเนี่ยมันแป๊บเดียวแต่ผมเนี่ยโอ้โหพี่เมื่อกี้มาถึงตอนนี่จะสองทุ่มแล้วเนี่ยมาถึงตอนห้าโมงครึ่งหกโมงพี่ดูดิจะสองทุ่มแล้วนะคนไม่มีแล้วเนี่ยเหลือแต่เราเนี่ย มันมันอย่างที่บอกอ่ะมันถ่ายทอดออกไปแค่ยี่สิบนาที แต่กว่าเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยต่างคนต่างคำนวณอ่ะสมมติเราเราจะ เราจะคำนวณให้ให้ให้เพื่อนๆดูยังไงเช่นอ่ะพี่องค์นี้ พี่มีราคาในใจเท่าไหร่ ผมมีราคาในใจเท่าไหร่เรามาจูนให้เข้ากันพี่เขาตี แปดพัน ผมคำนวณว่า สี่พัน อาจจะมาจูนตรงกลาง หกพัน พี่เขาสองล้านสองแล้วมันจะยังไงวะเนี่ยแม่เมื่อกี้ผมคำนวณจริงๆนะพี่เอาตรงๆเลยนะผมคำนวณประมาณล้านสาม ขายเนี่ยหมดเนี่ย คือพี่เขาคือผมซื้อพี่เขาล้านสามเนี่ยพี่เขาได้เงินสดเลย แต่ผมล้านสามเนี่ยผมต้องใช้เวลากี่เดือน อันนี้คือ mindset ความคิดนะ สมมุติผมซื้อเขาแต่ไม่รู้จบหรือเปล่านะพี่เขาผมสองล้านกว่าผมสมมติผมต่อเขาล้านสามแล้วกัน พี่เขาได้เงินสดเลย แต่ผมเนี่ยใช้ระยะเวลากี่เดือน แล้วสมมุติผมใช้เวลาหกเดือน ผมซื้อพี่เขาล้านสามอาจจะขายได้ล้านหกผมกำไรสามแสนกำไรสามแสนคุณมาอาจจะมองว่าโอ้โหคุณกำไรต้องสามแสนแต่ผมใช้เวลาหกเดือน ฉะนั้นแล้วผมจะมีรายได้เดือนละห้าหมื่นบาท ห้าหมื่นบาทหักค่าบัตรค่าจัดส่งแล้วเนี่ย นี่คือเราไม่ได้เล่าให้ฟังเรากำลังจะต่อรองพี่เขา <laughs> พี่ล้านห้าแล้วกันพี่ สองล้านสองล้านห้า
ผมคือผมผมไม่ได้บวกอ้วนเยอะเลยคือปกติแล้วเราซื้อขายกันเนี่ยผมผมผมซื้อขายเนี่ย
ใช่ใช่เรารู้
ก็จะองค์สององค์ใช่ไหม
ไม่คืออย่างนี้พื้นฐานเราเนี่ย
ไม่ ไม่เคยเจอแบบเหมาอย่างนี้นะ
บางทีเรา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 ซื้อกันเนี่ยพี่อย่างเงี้ยเฮ้ยอ้วนคุณผมสามพันห้าเหมือนบางทีพี่เขาซื้อสามพันห้าเงี้ยอ้วนผมเอาไวๆเลยสี่พันคือเราจะซื้อพี่เขาจะไม่บวกเยอะ
ใช่ใช่แต่นี้อ้วนคุยให้อ้วนเข้าใจก่อนคือผมตีสองล้านสองเนี่ยผมไม่ได้บวกอ้วนเยอะเพราะว่าเพราะว่าความเป็นอ้วนด้วยแหละแล้วก็
ความเป็นอ้วนเลยซื้อแพงความเป็นอ้วนเลยขายแพงเขา
ไม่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  เราเราเราก็สนิทกันก็เลยคือผมไม่ได้ผมไม่ได้แบบตีเผือกเยอะแยะอะไรเงี้ย
พี่ อันเนี้ย คือ
ล้านห้าไม่ไหวอ้วน
คืออันเนี้ยถ้าเกิดซื้อกันเนี่ยพี่มันใจล้วนๆแหละพี่มันมันไม่ได้มองว่าผมจะซื้อพี่ไปทำอะไรหรอก
อืมอืมใช่ใช่ครับ เข้าใจเพราะบางอย่างเนี่ยผมรู้บางอย่างอ้วนก็อ้วนก็มีมุมอ้วนก็ซื้อหมดเอาเหมาหมดเลยอะไรเงี้ยแล้วบางอย่างผมก็ซื้อมาโคตรแพงเลยอ้วนก็ยังแบบใช่ไหม
ใช่ คือ คือซื้อพี่ยกแล้วพี่จะไปขายน้ำเต้าหู้ซาลาเปาที่ไหนก็ต้อง ต้องเอามาฝากผมด้วยนะ
เออ
พี่เอางี้แล้วกันผมก็อยากจริงๆนะในใจถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยผมบี้พี่ เต็มกราฟแหละ อย่างน้อยเนี่ยในตัวเลขในสมองผมเนี่ยพี่สิบหก ผมขายได้ไม่เกินยี่สิบ ผมขายได้ไม่เกินสองแสนแน่นอนเอ้ยสองล้านแน่นอน
อืม
อันนี้คือมุมมองผมถ้าผมขายได้เกินก็โชคดีแต่ถ้าขายได้ ไม่ถึงก็ไม่เป็นไรเอาอย่างนี้แล้วกันพี่ สองล้านแล้วกันจบผมซื้อ มา เอา พี่
เอา เอาจบจบโอเค
จบ แล้วยังไงพี่โอนหรือยังไง
ขอเป็นขอเป็นสดดีกว่า
ถ้าเงินสดพี่ต้องไปเอาพรุ่งนี้นะ
เออผมถามคุณที่ออฟฟิศก็ได้
อ่าจัดไป
นะ
เอามัดจำไว้ก่อนยี่สิบบาทในทั้งตัวมียี่สิบบาท พี่งั้นจัดจบ
แล้วอ้วนจะอ้วนอ้วนเอาไปเลยใช่ไหม
คือ เอาไปเลยพี่
ได้ได้
เอาไปเลยเด็หรือพี่จะไปส่งผม
แต่ผม ไม่มีไม่มีถุงไม่มีอะไรวะ
ผมแถมถาดผมได้ไหมเนี่ยพี่สองล้านเนี่ยขอถาดด้วยนะ
นั้นยกอานั้น ยกถาดไปแล้วกันเออ
<laughs> นึกว่าไม่ให้ด่าน
ไอ้อย่างนี้ขอคืนนะ
โอ้ตายเนี่ยจะซื้อเนี่ยเนี่ยองค์เนี้ยอ่านว่าขายได้ล้านเก้าเลยเนี่ย
จริงๆอ้วนน่าจะมาซื้อผมต้องสามเดือนที่แล้วนะ
ฮะ
ผมได้มีเวลาทำงานเร็วๆผมจะมานั่งขายพระอยู่เนี่ย
โอ้ถ้าเกิดแหมถ้าเกิดผม ผมซื้อพี่สามเดือน ผมซื้อพี่สามเดือนที่แล้วสงสัยรูปผมไม่ได้หรอกโอ้ไปแล้วติดชิ่งแล้วดุยดุยเฮ้ยอ้วนพี่ไม่ว่างพี่มาเที่ยวอ่ะอะไรเงี้ยไม่เป็นไร ผมคำนวณทุกชิ้น สองล้านบาทเนี่ย ทั้งหมดเมื่อกี้นี้เรานับกันทั้งหมดเท่าไหร่สี่ร้อยยี่สิบสององค์
อ่ะใช่พี่สี่ร้อยยี่สิบสององค์
ตกองค์ละสี่พันกว่าบาทผมคำนวณอย่างนี้ mindset ผม
โอ้ผมคำนวณเร็วอ่ะ
แต่พี่เขาอาจจะคำนวณว่าเฮ้ย
ผม
อ้วนไม่ได้ว่าองค์นี้พี่ซื้อห้าพันพี่ต้องตีหกพัน
ผมว่าไม่ได้เออบางทีมันหมื่นกว่าอะไรเงี้ย
องค์นี้หมื่นกว่าองค์นี้ผมอ่ะพี่สี่ร้อยกว่าองค์เนี่ยผมขายองค์ละห้าพันเนี่ยผมรอด ซึ่งห้าพันอย่างเงี้ยมันซื้อได้เหรอพี่
เจ๊ง
เนี่ยอย่างเงี้ยซื้อได้เหรอเลี่ยมทองเงี้ยเนี่ยพระเลี่ยมทองเงี้ยนี่อย่างเงี้ยหมื่นกว่าอย่างเงี้ยซื้อได้เหรอ นะครับมันก็เฉลี่ยกันไป จบ ดิวสองล้านพรุ่งนี้เข้าไปเอาตังค์
ครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณมากครับลูกพี่ก็จบนะพี่
อ้วนเอางานไปด้วยเนาะ
คลิปนี้ออกไปนะคุณไม่ต้องไปไหนติดตามอ้วนพระรามห้า FC ไว้เดี๋ยวไปรอซื้อนี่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 พระแท้ทั้งเลย
รับรองพระแท้แน่นอน
เนี่ยพี่พระหลากหลายพระพี่เขาเล่นหลากหลายหล่อบ้างเหรียญบ้างผงบ้าง นะครับแต่ถึงแม้จะย่อยเนี่ย ต้องบอกว่ามันเป็นย่อยที่การเป็นย่อยที่คัดเกรดนะ
เนี่ยผมคัดเกรดสภาพดีๆครับสวย
ดูดิ เนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลย เนี่ยไม่สวยไม่สวยองค์สองพันกว่าบาทพวกเนี้ย เนี่ยเด็ผมก็มีนี่เฮ้ย นี่เขาว่าลูกศิษย์สมเด็จโตสร้างนะเนี่ย
ๆอืม
หลวงปู่ทองและโยธา นี่ กำแพงลิ้นเป็ดนี่พระเหนียวโบราณ จัดไปพี่โอเค ก็อันนี้เดี๋ยวคุณหลายคนอาจจะ ดูแล้วตั้งคำถามเฮ้ยพวกมึงเล่นปาหี่ให้กูดูป่าวะเฮ้ยพวกมึงจัดฉากให้กูดูหรือเปล่านะหลังจากเทปนี้ไปนะคุณไปรอซื้อได้เลยในเพจอ้วนพระรามห้า FC Facebook Fanpage แล้วคุณไปรอซื้อนะคุณจะเห็นพระพวกนี้เลยอยู่ในนั้นแน่นอนหิวขายนะครับลงทุนแล้วเราพ่อค้าเราต้องขายนะครับเก็บส่วนเก็บซื้อขายส่วนขายทีนี้วันนี้ผมซื้อพี่เขาไปสองล้านเนี่ยผมไม่ได้มองถึงกำไรหรือขาดทุนหรอก ผมมองถึง
มิตรภาพนะ
มิตรภาพมากกว่านะครับมองถึงงานศิลปะมองถึงงานที่มิตรภาพเพราะผมเข้าไม่ถึงศิลปะแบบเขา แล้วก็ที่สำคัญที่สุดอย่าลืมนะครับพี่ฝากติดตามด้วยพระราหู นะครับครูบาอริยชาติอริยจิตโต ผมสร้างด้วยตัวเองครับก่อนที่จะจากกันนะครับพี่อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับอ้วนพระรามห้า FC ในทุกๆช่องทางด้วยไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok และแฟนเพจอ้วนพระรามห้า FC นะครับวันนี้ผมและพี่ๆขอลาไปก่อนไม่สรุปพระนะถ่ายรูปดูเอาเองแล้วกันนะไปดูกันในรูปแล้วกันผมถ่ายรูปไว้วันนี้ไปก่อนพี่ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับพี่แล้วติดตามพี่ที่ไหน
มากครับ มากครับ
ติดตามพี่หรือมาที่นี่ที่เดียวเลย
ครับที่เดียว
มาที่นี่ที่เดียวเลย
ครับแต่มาก็ไม่มีพระเหลือแล้วนะครับอ้วนเอาไปหมดแล้วครับ
นะครับ อ้าว ตอนนี้ถ้าเกิดมาแล้วมาเจอมาตู้นี้แล้วเจอพระต้องมาบอกผมด้วยนะว่า <laughs> อ้าวพี่วันนั้นบอกขายไปหมดแล้วนะก็อ่าเผื่อซื้อใหม่เผื่อซื้อใหม่เผื่อซื้อใหม่โอเคไปพี่ว่าก็
โอเคโอเคโอเค
อี พี นี้ก็เรียกว่า ซื้อกันยกตู้เลยถ้าซื้อตู้ได้ก็จะซื้อเข้าไปแล้วเนี่ยแต่ที่ตู้ซื้อไม่ได้ โอเคไปขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับไปบ๊ายบาย
ได้ครับขอบคุณมากอ้วนขอบคุณมากครับ
อี พี หน้าจะเป็นอะไรไปติดตามกันนะครับสวัสดีครับ